ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็มาดูผลิตภัณฑ์ใหม่นะหลังจากกลับมาจากบึงกาฬอันนี้รบกวนเสียงแอร์จะดังหน่อยนะครับเสียงพัดลมตรงนู้นนะ ก็สั่งซื้อของมา2อย่างนะครับเพื่อนๆก็คงเห็นเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วนะครับก็คือเจ้าตัวขวานะเจ้าตัวเล็กก่อนนะก็คือบลูทูธนะครับของยี่ห้อ Morny Star นะครับ Morny Star นะครับ เป็นรุ่น R2 นะสำคัญเพราะรุ่นนี้มีอยู่หลายรุ่นหลายราคาด้วยกันหน้าตาคล้ายๆกันนะครับตัว Morny Star ตัวนี้นะครับอันนี้ผมจะมาเป็น unbox แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ให้ดูนะถ้าใช้เดี๋ยวจะไปรีวิวอีกทีคือตอนที่เราออกทริปไปด้วยกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นบลูทูธที่สเปคของมันพิเศษของมันก็คือว่า มันมีเสาตรงนี้ครับ เส้นนี้คือเสานะ ปึ๊บปั๊บออกมานี่มันสามารถตั้ง เป็นเสาขึ้นมาติดข้างหมวกได้นะครับตัวนี้ก็ความพิเศษของมันคือเมื่อมันมีเสาเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่ออินเตอร์คอมได้ไกลถึง 1,200 เมตร ก็คือ1กิโล200 เมตรอันนี้โดยประมาณที่เขาเคลมไว้ใน รุ่นของมันนะตัวนี้ความพิเศษคือทำได้1กิโล200 เมตรซึ่งผมไม่รู้นะน่าจะเป็นที่โล่งนะครับน่าจะใช้ได้นะครับ แล้วก็ความพิเศษก็คือตัวนี้มี FM นะครับมี FM กดปุ่มบวกค้างนะครับมันก็จะเป็น FM ให้เราฟังแล้วก็ข้อดีกับมันก็คือทุกคนที่มันมีเสาใน FM มันจะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับใช้ได้ดีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็อินเตอร์คอมสามารถอินเตอร์คอมได้ทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับเป็นการจับในวงเดียวกันนะได้4ตัวด้วยกันนะสำหรับเจ้า ตัว R2 ตัวนี้นะครับก็ทำไมถึงเลือกตัวนี้จริงๆคุณน็อปนะครับที่ออกทริปด้วยกันเนี่ยเขาใช้เจ้าตัว Moto V8 ตัวนั้นก็ดีสวยดีแต่ว่าเผอิญมาเจอตัวนี้นะครับแพงกว่ากันนิดหน่อยตัวนี้ประมาณราคาอยู่ที่ 2,000 ต้นๆนะ 2,000 ต้นๆ 2,000 กลางๆแล้วแต่ dealer นะครับนั่นก็ถือว่าหน้าตาดีนะครับในกล่องมาเดี๋ยวผมจะลองรีวิวเจ้าตัวบลูทูธก่อนแล้วกันนะครับโอเค ว่าไม่ใช่เป็นรีวิวการใช้งานนะเป็นรีวิวอุปกรณ์ในกล่องนะครับก็เขาจะมาด้วยตัวมันหนึ่งเครื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็เจ้ากล่องนะครับกล่องนี้ผมแกะแล้วนะผมแกะมาดูเช็คของก่อนแล้วนะ อ้วนะครับก็จะมีคู่มือ1อันนะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับอย่าหายนะครับเพราะว่า จะมีสำคัญวิธีการต่อตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับวอแดงได้นะครับมีปลั๊กอีกด้านหลัง เป็น aux in เข้าไปด้านนี้นะครับคำว่า aux in หมายความว่าเสียงของบลูทูธยังดังปกติ วอแดงเสริมเข้าไปอีกหนึ่งเสียง นะครับ แล้วก็สามารถ pair ได้นะครับ จับได้ทั้งGPS ด้วย แล้วก็สามารถเป็นมือถือ ได้ด้วยนะครับ นี่ไง สามารถมีจับกับ GPS ผ่านบลูทูธได้ จับกับRider Cell Phone ได้อีก นะครับ แล้วก็ยังจะต่อเรดิโอได้อีกนะครับ 3 อย่างนะครับ ในหนึ่งเครื่องพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ในคู่มือเขาก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ศึกษาเลย เดี๋ยวค่อยใช้กันอีกทีนะ แล้วก็สามารถ pairing ได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ A จับไป B B จับไป C B จับไป C แล้วก็ C จับไป D ได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็ถือว่าสำหรับก๊วนมอเตอร์ไซค์นะ แต่สำหรับพวกกรุ๊ปผมเนี่ยผมจะใช้การเชื่อมต่อ ระบบ Line นะครับ Line ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ทีนี้มาดูของในกล่องไปเร็วๆเลยนะ ตัวนี้จะเป็นฐานนะครับ เอามาจะมีปุ่มกดตรงนี้ นะครับ ก็คือสวมเข้าไปแบบนี้แล้วก็กดปุ่ม ตรงนี้ แป๊บนะ คือเพิ่งซื้อมาต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าเมื่อคืนลองดูนิดเดียวนะฮะ สไลด์เข้าไปตรงช่องนี้ นะครับแล้วก็บีบ ติดละอุ้ย ไม่นะขอโทษ ปั๊บเข้าไปแบบนี้นะครับ บีบล็อก โอเคครับ ตัวนี้ก็จะหน้าตารวมๆเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ด้านหลังนี่คือปลั๊ก รูตัวนี้ก็คือถ้าเปิดออกมาเนี่ย มันจะเอาไว้เสียบกับวอแดง ก็คือมันจะเป็นปลั๊ก ตัวเมียนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้มันไม่ใช่ 3.5 มันเล็กกว่า 3.5 ผมไม่รู้มันเรียกอะไรนะครับ ในนี้นะครับ เปิดไปก่อนนะตัวนี้จะเอาไว้ต่อสำหรับไมโครโฟนนะครับ ซึ่ง ก็จะไม่มียางปิดนะ เพราะว่าไมโครโฟนต้องใช้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ซึ่งไมโครโฟนในนี้เนี่ย อะไรก่อน ดึงไส้กระสือออกมา ไส้กระสือตัวนี้ก็คือ เป็นหูฟังของเขานะครับ เป็นหูฟังที่ผมลองฟังแล้วนะฮะ ก็เนื้อเบสก็ออกอยู่นะครับ ชัด งานดีสวยนะครับ ประมาณนี้ลำโพงนะ ผมเคยใช้รุ่นธรรมดาอยู่ มันจะค่อนข้างไม่ค่อยชัดเจนนะฮะ ก็คือมันจะมาเป็นเซตแบบนี้นะครับ ต่อกันมาเป็นกระสือแบบนี้นะ แล้วก็ไมโครโฟน จะมีแบบนี้ ก็จะมีแบบที่เป็นสายงอแข็งแบบนี้นะครับ ตัวนี้เอาไว้แปะแควกๆแปะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เนี่ยตัวที่ผมใช้กับหมวกตัวล่าสุดของเจ้า AVAX ที่ผมสั่งมาก็คือจะใช้แบบนี้ เพราะว่าเราเป็นหมวกที่ไม่มี บังหน้านะก็จะค่อนข้างใช้เป็นท่อเหล็กแบบนี้ แล้วก็มีอันนึง นี่คือสำหรับคนที่เป็นหมวกเต็มใบนะครับ ก็จะเป็นแบบตัวนี้ ก็จะเป็นปลั๊กเล็กมันไม่ใช่ 3.5 นะ มันเล็กกว่า 3.5 นะครับ แปะด้านหลังก็จะเป็น แควกๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มีตัวยึดติดกับตัวหมวกกันน็อกนะครับ ก็จะมีตัวสไลด์ด้านข้าง เสียบเข้าไปแล้วก็เอาตัว ตรงนี้ซองนี้ก็จะเป็นพวก ตัวรองนะครับ มี 3M ติดมาให้แบบนี้ ครับแล้วก็นี่ตัวนี้ กลมๆตรงนี้ก็คือเอาไว้รองเจ้าหูฟัง ในหมวกกันน็อกเรา ก็จะประมาณนี้นะอุปกรณ์ก็จะครบครับตัวนี้ก็จะประมาณนี้แต่ที่สำคัญคือจริงๆอ่ะเจ้าพวกบลูทูธพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Moto V8 หรืออะไรพวกนั้นอ่ะ ก็คือจะค่อนข้างให้ option มาคล้ายๆกันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่เราจะซื้อก็คือเจ้าตัวนี้มันก็จะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันหนึ่งด้วยมันจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่กี่มิลลิแอมนะครับบางรุ่นมีกล้องด้วยนะแต่ผมว่าผมจะไม่ติดเพราะผมติดกล้องอยู่แล้วถ้าติดไปอีกหมวกเราก็จะหนักขึ้นนะเราก็จะปวดคอนะครับก็จะมีเรื่องของ ระยะที่ไกลนะครับตัวนี้ไกลอยู่แล้วก็อินเตอร์คอมได้4เครื่องนะครับเพราะว่าบางรุ่นได้แค่2เครื่องบางเครื่องได้แค่3เครื่องตัวนี้ได้4เครื่องนะครับนี่นะกระเด้งกระเด้งได้นะนี่ดิ้ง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  ก็กลับมาจาก บึงกาฬนะก็ของเสียหายไปบางอย่างก็ นะอัปเกรดของอันนี้ก็คือจะซื้อมาใช้กับเจ้าหมวกใหม่นะหมวกใหม่อันนี้มาดูหมวกใหม่ครับ ฟืบ นี่ หมวกใหม่นะครับตัวนี้เป็นหมวกยี่ห้อ AVAX นะครับตัวนี้เป็นหมวกราคาประหยัดนะครับตัวนี้ผมซื้อมา1,000 กว่าบาทนะครับไม่แพงมากนะครับแต่ว่าซึ่งเคยใช้มาก่อนแล้วเป็นตัวเต็มใบนะครับซึ่ง AVAX เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าระบบ ต่างๆเขาค่อนข้างจะ ใส่สบายครับแต่ว่า เท่าที่เจอตำหนิเนี่ยผมก็จะเจอการของระบบสี การทำสีของเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะไม่รู้ว่ากล้องมันจะเห็นป่ะนะ นี่ตรงนี้ เพื่อนๆเห็นมันสะท้อนตรงนี้ไหม ที่มันเป็นหยักๆเนี่ยมันเหมือนสีหยดเลยอะ ดูงานดิ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นทุกตัวหรือเปล่านะแต่ตัวของผมเนี่ยเป็นนะครับอันนี้คือใช้ภายนอกนะที่เราเปิดกล่องมาก็เฟลเล็กๆนะครับแล้วก็มีตรงนี้รอย เห็นป่ะเหมือนสีมันเขาไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ก็ด้วยราคามันก็ประมาณพันต้นๆนะตัวนี้1,200 1,300ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม แต่ก็ถือว่าโอเคครับแต่ด้วยดีไซน์ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ที่ผมซื้อเนี่ยมันดีไซน์ดีแล้วก็มีขนาดไซส์ที่ผมอยากได้คือไซส์นี้ ผมเป็นคนใส่หมวกที่ค่อนข้างหัวโตนะผมหนา เวลาใส่เนี่ยค่อนข้างถ้า XL ค่อนข้างจะเครียดใส่แล้วมันจะเครียดตัวนี้ก็แน่นอยู่แล้วตัวนี้ก็มีมอกด้วยนะครับตัวนี้ใช้ XXL นะ63 64เซนถ้าใครหัวเล็กก็เขาก็มีไซส์ปกตินะครับแล้วก็มีครีบด้านหลังตรงนี้ โอ้ครีบอันนี้ถือว่าสวยมากนะครับทำให้ดูแบบ aero เลย นี่เวลานอนมันข้างจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีครีบตรงนี้แต่ว่าครีบเท่าที่ดูเนี่ย มันก็ไม่เห็นว่าจะมีส่วนไหนรับลมเข้าไปนะคือไม่มีนะครับเป็นเหมือน downforce นะฮะ downforce อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงนะแต่ก็คือด้วยดีไซน์ของมันสวยนะครับ สวยดี ชิวหน้าเป็นประหลอดนะครับประหลอดเขียวๆน้ำเงินอันนี้ไม่รู้ว่าตำรวจจับหรือเปล่าแต่ว่าทางร้านเขาบอกว่ามีชิวใสซื้อต้องซื้ออีก450 บาทนะก็จะเป็นชิวใสใส่ด้านหน้าแต่ตอนนี้ยังก่อนแล้วกันนะฮะ ทีนี้มาดูหน้าตาด้านในครับ เปิดก็ไม่ยากครับยกขึ้นได้เลย โอเค ตัวนี้มีแว่นข้างใน แว่นเขาใช้เป็นสลักสีแดงตัวนี้กดลงมาดูนะครับ ก็เป็นแว่นตกลงมาก็สำหรับขับขี่ที่แบบว่าแสงแดดจ้าๆนะครับเพราะจริงๆเพื่อนๆเราดูความแตกต่างระหว่าง สีขาวของแสงที่มันสะท้อนผ่านมือเนี่ยเห็นไหม มันไม่ได้มืดมากเห็นไหมครับเห็นไหม ตรงดูตรงมือผมนะเห็นปะ คือมันก็ดิมลงมานิดหน่อยนะครับฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าดำจนมองไม่เห็นเส้นทางอันนี้ขับกลางคืนได้มันออกสีชาเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นความสะท้อนเห็นไหมครับ มันเป็นสีชานะก็โอเค แล้วก็ระบบการล็อกระบบชิวก็ปุ๊บ อะเจ้า อะชึบอะชึบ นะครับด้านในนะครับก็ถือว่าด้านในเหมือนเราทำถอดซักได้นะครับ ประมาณนี้เลย นี่คือบริเวณที่เราจะต้องติดหูฟังเข้าไปตรงนี้ ด้านหูก็มีให้นะติด GPS ได้นะครับนี่ตรงนี้ได้อยู่นะครับข้างในลูกกล้องเห็นมานะทางปิด นะครับจะเห็นว่ามีตรงนี้แปะได้นะครับแล้วก็นวมก็ถือว่า โอเคในระดับหนึ่งนะครับ เนื้องานก็ ผ้าเพื่อก็จะ ผมว่าผมให้กลางๆแล้วกันนะตัวนี้ถือว่าเป็น พอใช้ได้นะครับโดยแต่ว่าเสียอารมณ์ตรง เนี่ยชุดสีอ่ะโอ้ขออีกนิดนึงไม่ได้เลยเห็นปะ งานตรงนี้ช่วยมากนะเหมือนสีหยดๆเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรครับว่าราคามันก็ไม่แพงผมก็ซื้อมาใช้งานแทนเจ้าตัวอะไรที่เจ๊งไปนะอะไรก็ก๊อปปี้ของผมอะตัวนั้นงานดีดีทุกอย่างเลยนะแต่ภาพที่ผมทำเสียไปเองนะครับก็เดี๋ยวจะลองมาใช้สักคลิปหนึ่งนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะ ถูกใจนะครับตรงนี้มีช่องลม แป๊บหนึ่งผมลืมบอก ตรงหัวนี่ตรงนี้มีช่องลมเปิดปิดได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเปิดแบบไหนอันไหนปิดอันไหนเปิดนะอันนี้น่าจะปิด นะอันนี้น่าจะเปิดนะครับลมก็จะเข้าจากตรงนี้ได้ นี่ ช่องลมด้านบนนะครับ ก็เป่าให้หัวเย็นๆกันไปนะฮะ แล้วก็ดูตรงนี้ที่ผมเลือกอย่างหนึ่งคือเวลาขับนะครับก็คือว่า ตอนแรกก็ชั่งใจจะซื้อธรรมดามากกว่านี้นะครับ ก็ตัวชิวด้านคางด้านล่างตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมมาด้านล่างเวลาเราขับเนี่ยลมก็จะได้ไม่ค่อยเข้ามาด้านในซึ่งมันมีผลต่อบอลที่ผมใช้ ไมโครโฟนคุยกับเพื่อนๆไงบางคนก็บ่นว่าเอ้ยพี่ไมค์ไม่ได้ยินอะไรเงี้ย ก็เลือกอันที่มันแบบปิดหน้ามากที่สุดสำหรับผมผมเป็นคนชอบใส่หมวกกันน็อคที่มันปิดหน้าแบบนี้อยู่แล้วนะถ้าใครที่ติดตามก็จะเห็นว่าผมใช้แบบนี้ตลอดล่าสุดใช้ขึ้นเจ้าตัวใบเต็มปิดคางนะมันหนักผมปวดคอโหทรมานมากแล้วก็หลายคนที่ติดตามนะครับแล้วบอกว่าพี่ย้ายจุด ติดกล้องได้ไหมนะครับอันนี้ต้องเข้าใจกันว่าผมหนึ่งนะครับผมเป็นคนใช้กล้อง ของ Sony นะ Sony มันจะติดด้านข้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอเราเป็นหมวกแบบเนี้ย มันก็จะไม่มีคางให้ติดนะครับ ติดตรงกระจกอย่างนี้มันก็ดูไม่ค่อยดีแข็งแรงไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย ผมก็จะพยายามติดให้มันชิดกับตรงนี้มากที่สุด เพื่อให้มันได้วิวใกล้เคียงกับการที่เพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันมากที่สุดนะครับแต่ก่อนผมติดตรงนี้ แต่คราวนี้จะลองชิดให้มากที่สุดบริเวณนี้แล้วกันนะครับ เท่าที่จะติดได้แล้วกันนะ ก็รับฟังนะครับของเพื่อนๆนะ FC ที่ติดตามเข้ามานะครับ เราก็ พยายามเอาใจทุกคนนะฮะหวังว่าน่าจะชอบนะครับ อุปกรณ์ในวันนี้นะครับ ก็มารีวิวนะครับ ก็มีเจ้า หมวกของ AVAX นะครับ แล้วก็ บลูทูธนะครับ ของเจ้า R2 ตัวนี้น่าจะติดบริเวณนี้ รอไปอีกนะครับเนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ ขยับเดี๋ยวค่อยดูกันทีว่ามุมไหนนะครับประมาณนี้โอเคครับ ไฟหมดพอดี พบกันในคลิปต่อไปนะสำหรับ ช่องเกาะหมวกเที่ยวนะครับ ใครที่มีความสนใจหมวกกันน็อกกับบลูทูธคุณภาพดีก็ บลูทูธคุณภาพดีแต่หมวกกันน็อกบวกคุณภาพกลางๆแล้วกัน <laughs> โอเคครับ พบกันในคลิปต่อไปครับผม เย้